สวัสดีครับ Tamago ครับ คลิป Yu-Gi-Oh ในวันนี้เนี่ยก็เป็นการที่เราขึ้นเดือนใหม่ re-rank season ใหม่แบบนั้นนะเนาะอ่าซึ่งตัวผมเนี่ยในเดือนที่แล้วก็ไปสุดที่ Master หนึ่งเนาะใครที่สุดที่ Master หนึ่งก็จะโดน re ลงมาที่ Diamond ห้าแบบนั้นอืมวันนี้ผมก็เล่นไปหลายเกมอยู่จนตอนนี้ก็อยู่ที่ Diamond สองเรียบร้อยแล้วอืมแล้วก็คิดว่าพรุ่งเนี้ยมะรืนเนี่ยก็น่าจะ Master ห้าได้ไม่ยากเนาะตัว deck ที่เล่นเนี่ยก็ยังเป็นมิโกะ พี เค เหมือนเดิมครับ deck มันยังไหวอะเนาะเอ่อตราบใดที่ deck มันยังไหวก็ผมก็จะเล่นต่อไป <laughs> แบบนั้นครับจนกว่ามันจะไม่ไหวอืมแล้วจุดประสงค์ในคลิปนี้ก็คือจะเอา replay ที่เอ่อผมเจอวันเนี้ยมาแชร์ให้ดูกันว่าเออไปเจออะไรมาบ้างที่มันดูสนุกน่าสนใจดีแบบนั้นอะเนาะดูตลกดี <laughs> ประมาณนั้นครับโดยที่สภาพผมในวันนี้เนี่ยก็ตามที่เห็นนะเนาะอืมใน ยี่สิบ ตาตรงหน้านี้เนี่ยผมแพ้ไป สิบเอ็ด ตาเอ่อถ้าดูจากแค่ตรงนี้ก็จะเป็น win rate สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเออมันเป็น win rate ทั่วไปของพวก rogue deck อยู่แล้วอะเนาะเออก็เป็นเรื่องปกติครับโอเคเดี๋ยวก็จะไปดู replay กันว่าวันนี้มันอะไรยังไงกับผมบ้างอืมสำหรับในวันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ผมเจอ deck ยูเบลเยอะมากเลย เออแล้วก็เจอ Iblee Lock เยอะด้วย อืมคือว่าไงดีมันเป็นวันที่ไอตัว deck list ของคนที่เขาติด top ร้อยของไอ Duelist ครับอะมันมันจะเริ่มเผยแพร่มากันนะเนาะอืมแล้วก็ที่ผมไปดูอะในเว็บ MasterDuel เมต้า ที่หนึ่งเขาก็เป็น Iblee Lock ด้วยใช่ปะเอ่อยูเบล Iblee Lock เอ่อก็เลยแบบโอเค ใน banlist ต่อไปอะมันมันน่าจะชัดแล้วแหละว่า ไอตัวท่า Iblee Lock อะมันมันน่าจะโดนเล่นอะไรแน่ๆ <laughs> ประมาณนั้นนะครับมันมันชัดเจนมากเนาะ เออแต่ในตานี้เนี่ยยัง ยังไม่ใช่ Iblee Lock นะอืมคนนี้เขาเล่นเป็นยูเบลปกติเนาะอ่าแล้วผมก็ไม่ได้ปานิบไปด้วยเพราะคิดว่ามัน มันไม่จำเป็นที่จะต้องปานิบมานะที่เขาจบไอ้ไอ้ตรงสภาพเนี่ย อืมก็แค่เอาเอากับเบส งัดออกไปแค่นั้นก็จบแล้ว อืม ก็ไอใช้อันนี้เนาะ Escape ยิงแล้วก็ ชกอันนั้นกลับมา Soul of Rage อืม แล้วก็เก็บดาว Beckoning Beast เนาะ อืม ผมก็จะงัดเขา แต่ว่า อ่ะเขาก็มีอัวระแบบนั้น ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย อืม แล้วก็ ไอ้ว่าไงดี ผมก็ talent ไปเนาะ แต่ไม่ได้ดูมือ อืม take control เพราะว่า ว่าไงดี ถ้าเกิดว่าผมไม่ take control เขาอะก็จะแบบ เขาก็ยังจะขึ้น Little Knight ได้แบบนั้นเนาะ โอเค ก็ขึ้นเครูบินี่ไป อืม แล้วก็ไหลท่าเอ่อไหลท่าปกติของเราไปเนาะ แล้วก็โยนเนฟที่ไม่ได้ใช้เมื่อกี้ให้ทอนสเกลมันถมอะไรสักอย่าง อ่าแล้วก็แปะ Fog Blade ที่แปะ Fog Blade เพราะว่าในหลุมมันมี Evenly Match เนาะ อืม มันจะทำให้ไอตัว Shade Brigandine มัน activate ไม่ได้ deck นี้เนี่ยแม่งมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ มันเล่น Imperm ไม่ได้ <laughs> ถ้าเกิดว่าจะเล่นอะไรที่คล้าย Imperm ก็คือต้องต้องเลือกเล่นเป็น Veiler นะ อืมแต่ก็จะเจอปัญหาอีกว่าถ้าถ้าใส่ hand trap เยอะเกินมันก็จะ brick มากๆแบบนั้น อืมก็เลยแบบ ทางทางที่ดีที่สุดของ deck นี้ก็คือไอใส่แก๊สใส่ extender อะไรลงไปเยอะๆดีกว่า แล้วก็ตัวนี้เนาะ Fire Dance อืมผมไม่ได้ไปจบที่ Colossus Salvage อะเนาะเพราะว่าไอตอนก่อนหน้าเนี่ยผมกดเทคเด้งของไอตัว Arabesque ไปเรียบร้อยแล้ว ก็เลยต้องจบบอทประมาณนี้แล้วก็หวังว่ามันจะเอาอยู่ แต่สุดท้ายมันก็ไม่อยู่เนาะเจอขนนกฮาร์ปี้กวาด แล้วก็ Dark Beckoning Beast จะเอ่ยนะ จะ search ใช่ปะอืม ไม่อยากให้เขาได้ไอ้ใบเนี้ยอันที่สองอะเพราะว่าแบบเขาอาจจะชุบอะไรมาเล่นต่อได้อีกเยอะแยะมากมายเนาะเอ่อมีทรัสด้วย ผมก็อุระใส่มันไป น้องมา summon อีกรอบหนึ่ง ขึ้นสไปเอลอ่าแล้วก็สไปเอลจะชุบตัวโซออฟเกรดเนาะ ผมไม่อยากให้เขาชุบใน turn เนี่ย คือ turn หน้าเขาก็ชุบได้ แต่ว่าถ้าเขาชุบใน turn เนี่ยมันจะสร้างความชิบหายกับเราได้ได้มากกว่าแบบนั้นเนาะ ก็เลยโอเค ประมาณนี้ไป แล้วก็ Fire Dance เนาะ ก็แบบเหมือนเขารู้ทันอะคือผมตั้งใจว่าจะ Fire Dance โดดฮาเระแล้วก็จะหยิบ Soul of Rage มาแบบนั้น แต่เขาก็โอเค น่าจะรู้ทันว่าไอ้การ์ดใบนี้มันทำอะไรได้บ้างแบบนั้น ก็เลยชิงชุบมาก่อนเลย ผมก็เลยต้องเลือกเป็นอันนี้แทนชาวาร่าแทน เพราะว่าแบบมันจะได้ปั๊ม stat ให้ตัว อันนั้นมันตัวใหญ่ได้อะเนาะไออาร์ริเบเลียนอะเออเวลาที่แบบผมจะปิดเกมอะแล้วก็ Soul of Rage ก็ได้อันนี้เนาะเตะการ์ดหนึ่งใบ เอ้ยไม่ใช่ขึ้นเป็น Little Knight แล้วก็เตะการ์ดหนึ่งใบ ก็เอาตัวอันนี้ของเราไปบัสตี้เนาะอืมบัสตี้ยังไม่ได้กดเทคก็เหลือเครูบินี่ครับที่ยังกดเทคได้ อันนี้ก็โยน Danger เนาะแล้วก็ถมตัว Ancient Cloak Danger ชุบ แล้วก็เครูบินี่กดเทคถม แล้วเขาก็ เขาเลือกเอาอะไรออกนะ เมื่อกี้ผมดูไม่ทัน เอาตัวสไปเอลกับลิตเติ้ลไนท์เองออกเนาะ แสดงว่าเขารู้ว่า deck ผมทำอะไรได้ เออก็คือแบบ คือผมกะว่าจะจะ Arch Rebellion ใส่เขาแหละ เออ ผมก็ อันเนี้ย ก็ว่าจะแบบโอเค พอ Little Knight ไปแล้วก็อาจจะไปต่อแบบเป็น Colossus Savage ได้แบบนั้นเนาะแต่ว่า นั่นแหละนิบิกุมันมา คือคือถ้าผมสามารถ คือถ้าผมไม่โดนนิบอะผมสามารถเด้งตัวเรนาร์ดเนาะโดดเอ่อฮาเระอีกตัวหนึ่งเอ่อแล้วก็แบบ ว่าไงดี ไอเรนาร์ดที่เห็นฮาเระเนาะก็จะสเปรย์ตัวเองได้แบบนั้น แล้วก็ขึ้นคิวปิดพีชแล้วก็ต่อเป็นโคโลซัสซาเวดอะไรก็ว่าไป แต่นั่นแหละ นิบิกุแม่งคุมกำเนิดก่อน ไอการที่โดนในจังหวะแบบนี้นี่มัน มันมันน่าอันนี้มากเลยนะ มันมัน frustrate มากอะ <laughs> คือแบบ มันเป็นอารมณ์ประมาณว่า ใบสุดท้ายของมึงคือนิบิกุเหรอวะ <laughs> อะไรแบบนั้นนะเนาะ เออ ก็น่าเสียดาย แล้วบอร์ดนี้เขาก็ ขึ้นเป็นฟินิกเนาะ Knightmare Phoenix ก็ยิงแผงหลังเรา ผมก็เลยกะว่าโอเค จะกิน Little Knight มา บังคับให้มันไอ้กดโดดออกเนาะเออแล้วมันจะแบบทำไอ้ตัวอันนี้ไม่ได้ access code ไม่ได้ แต่ว่า อีกแล้วครับ เขา ไม่ chain Little Knight หลบ <laughs> ผมก็แบบเอาชิบหายแล้วไม่ไม่ chain หลบแล้ววะ แล้วก็ตามสภาพครับ เห็นไอ้ตัวแสงนี้ไหมเออ แล้วมันก็จะโดดเป็น access code <laughs> พึ่ง access code ถือหอก ออกมา จิมสไปเอลเป็นสี่พันสามยิงอากาเบสทิ้ง แล้วก็ยิง ฟูริทิ้ง แล้วก็ ตูมสี่พันห้าเข้าหน้า เนาะ แล้วก็ เข้า turn ผม ผมเหลืออะไรบ้างเนี่ย top deck โอฮิเมะเนาะแล้วก็ในหลุม ก็ยังมี เอ่อแก๊งแฟนทอมไนท์อยู่เออก็ก็เล่นต่อได้ โอฮิเมะหยิบเป็น มายาวาชิโดริมา อ่าแล้วก็ อ่า อันเนี้ย ฮาเรจังเนาะแล้วตอนแรกอะผม ว่าจะให้ฮาเระอะ search ตัวอาราเบสหรืออะไรขึ้นมาแบบนั้นเนาะแต่ว่าลืมดูไปว่าอาราเบสแม่ง อยู่ในอันนี้หมดแล้ว อยู่ในสุสานหมดแล้ว อ่าก็เลยแบบ เออ lethal ไม่ได้เนาะ หยิบไอ้ตัวใบสเปรย์โอฮิเมะไม่ได้ด้วยแบบนั้นครับเพราะมือตอนนั้นมันไม่พอ จริงๆเอาจริงๆนะในตรงจุดเนี้ยผมเล่นผิดด้วยคือถ้าผมกด search ของ Ancient Cloak ก่อนให้มันมีมือให้โอฮิเมะโยน เอ่อผมก็สามารถหยิบใบที่สเปรย์โอฮิเมะได้ เออแล้วทีนี้เนี่ยผมก็จะสามารถที่จะใช้ใบที่สเปรย์โอฮิเมะไอตัว Great Ceremony อะเนาะเออในการถมตัว มายาวายชิโดริลงหลุมไปได้แบบนั้นเออแล้วมันก็จะเป็นมิโกะสองตัวที่ปึกปึกใส่ Access Code เอ่อโดน damage ไป แปดพันหกร้อย อะไรแบบนั้นเนาะเออแต่ว่านั่นแหละ misplay ก็ส่วนหนึ่ง แต่เราก็ยังไปต่อได้เออเราก็ยังทำ Arc Rebellion ได้อะนะ เออ ก็คือ Arc Rebellion stat สามพัน เนาะแล้วในหลุมเนี่ยมี Fog Blade อืม ก็โอเค เออตรงนี้เราเล่นผิด อืมแล้วตอนนั้นมันแบบ สถานการณ์มันตึงเครียดอะ <laughs> ก็เลยทำให้แบบโอเคมี misplay ไปบ้างแบบนั้น เนาะแต่ก็เป็นตาที่สนุกดีครับ ไม่ไม่เคยต่อยกับยูเบลนานขนาดนี้เลย อ่าแล้วก็ ในตาต่อไปเนาะ อันเนี้ยเป็น Iblee Lock แล้ว เออแล้ว decklist ในในรอบเนี้ย ผมไม่ได้ใส่ตัวอันนี้ด้วยไม่ได้ใส่ตัว อะไรนะ Droplet เนาะแต่ไปใส่ลินกุยโบแทน เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมมีการปรับ list อยู่รอบหนึ่ง ในในตอนในตอนเอ่อที่เล่นตอนตอนกลางวันเนี่ย เอ่อผมมีการปรับ list เอ่อ list ใน replay อันนี้เนี่ย ผมยังไม่ได้ใส่ลินกุยโบ เอ่อยังยังเป็น ไอ พี Masquerena อยู่เนาะเอ่อในในตอนตาหลังจากเนี้ยผมจะไปถอด ไอ พี ออกแล้วก็เอาลินกุยโบใส่ เออ แล้วก็นั่นแหละครับ ในตานี้ก็คือผมโดน Iblee Lock อืม แม็กซี่ไม่ได้ resolve ด้วยก็คือต้อง ต้องหวังว่ามือนี้มันจะเอาอยู่อะเออ ก็มาดูกันว่า ว่าผมแก้ปัญหาอะไรยังไงเนาะ เจอขอบายไป search Spirit Gate ใบที่สองใช่ปะแล้วก็ normal เอ้ยเออ normal สัสราดีโลตัสแล้วก็ sac มันแล้วก็สเปรย์ Spirit of Yubel เนาะ Nightmare Pain เอามาแปะแล้วแล้วทีนี้เนี่ย ก็ยิงมัน อืม แล้วก็ทีนี้สเปรย์ยูเบลเนาะ อ่ายิงยูเบลด้วย Grave Squirmer แล้วก็โดดไอตัวเทเรนคาเนตมาใช่ปะ ขึ้นลิ้นสอง เป็นคอชีฟ อืม คือถ้าเห็นเขาทำคอชีฟอะ แสดงว่า น่าจะใช่อิบลีล็อกละ แล้วก็ขึ้นสไปเอล เออน่าแปลกที่คนนี้เขาขึ้นสไปเอลก่อน ปกติเขาจะขึ้นสไปเอลที่หลังหลังจากที่แบบ ไอ้ อะไรนะโดดอิบลีมาแล้ว โดยไอตัวแจกติกสไปอะเนาะ อ่าแล้วก็ชาวาร่าหญิง ตอนนั้นก็โดด อันนี้ใหม่รอบหนึ่ง แล้วก็โซอัปเกรด อืม แล้วก็ ไออะไรนะเซตตัว อันนี้ใช่ปะ Trap Unchain แล้วก็ค่อยมาทำ แจ็คติกตอนนี้ อ่า ขึ้น Phantom อีกตัวหนึ่ง โดดอิปลีใช่ปะ อ่าแล้วก็ลิงสอง ขึ้น เอส พี Little Knight เออ ผมจำได้ว่าผมโดน Little Knight สองรอบเลยนะ ในตานี้เนี่ย แล้วก็ Infest เนาะ โอเค ทีนี้บนมือผม Normal ตัว Silent Boost แล้วก็โดนยิงเนาะ ตัวยามาก็ชุบ อืม ตัวนั้นก็เก็บเนาะ Soul of Blade ก็เก็บ ทีนี้ยังไงต่อ ตัวผมก็ กด Triple Tactic ไอ้ Talent เนาะ Take Control มาหนึ่งตัวก็เอา Little Knight มา แล้วก็ขึ้น Little Knight อืม แล้วก็ Banish ตัว Iblee แล้วตัวฝั่งเขาก็จะโดด ไอ้ Little Knight กลับมา อืม อย่างน้อยผมก็ไม่โดน Iblee แล้ว แต่อาจจะโดน Little Knight ตัวที่สองได้แบบนั้นนะเนาะ แล้วก็ตอนนี้บอร์ดเขาโล่งผมก็ Evenly Match ไป เขาก็เอายูเบลออกไปแบบนั้น อืม ออกไปตัวหนึ่ง Banish หมดเหลือตัวนั้น แล้วผมก็ งัดมันกลับเข้า Extra ไป แล้วก็เอาฟูริมาอันนี้เนาะ มาตั้งกัน แล้วหวังว่ามันจะเอาอยู่ เออ แล้วก็ search Fog Blade แบบนั้น แล้วก็กดผ่าน อืม แล้วทีนี้ อะไรยังไง สไปเอลจะชุบเนาะ ชุบคอร์ชีฟผมก็ ยิงตัวอันนี้ก่อน เอา Little Knight ออก แต่ว่าก็นั่นแหละเนาะ เจอ Phantom มันขัด อืม ทีนี้สไปเอลชุบ Spirit Spray ตัวไอ้อันนี้ แล้วก็ Nightmare Unicorn อ่าแล้วทีเนี้ย อันเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจ ก็คือ Nightmare Unicorn เนี่ย ไอเอฟเอ็กเตะกลับ deck มันอะเนาะ มันมีเทคจั่วด้วย ถ้าเกิดว่ามันได้ co-link กันนะเนาะ แล้วลูกศรของ Little Knight กับ Nightmare Unicorn มัน co-link กันพอดี <laughs> มันเลยทำให้ผมสามารถที่จะปา อูการะขัดได้ กลายเป็นว่าเขาเตะ Fog Blade กลับไม่ได้เลยเนาะ เออ ทีนี้แปะ Nightmare Pain เนาะ แล้วก็ search ไอ้ตัวเนี้ย Grave Stormer แล้วก็ ขึ้น Access Code โอเค ผมเห็นหน้ามันแล้วก็ ยอมไม่ได้ <laughs> ไม่งั้นฟูริก็จะจะปลิวอะเนาะ แล้วก็เขาจะโดดออกใช่ปะก็ก็ไม่ยอมเหมือนกัน Fog Blade ใส่มันไป อืม แล้วก็ Phantom of Yubel แล้วก็ตีหนึ่งทีเนาะ แค่แค่พันหกร้อย damage อืม แล้วทีนี้ ผมเอาไงต่อ ก็โดดตัวฮาเรจังเนาะ ฮาเรจังจะ search แล้วตัวนั้นก็จะขัด ก็ ไม่มีปัญหา เตะสไปเอลออกด้วย ไอตัว Little Knight ฝั่งเขาก็โดน Fog Blade เราอันนี้เนาะ โดนล็อกอยู่ แล้วผมก็กด Spirit Walk อืม search ของฮาเรโดนขัด แต่เราก็ยังโดดฟูริกลับมาได้ โดย Spirit Walk อืม แล้วเขาก็จะโดดยูเบลร่างไอ้นี่เนาะ เทเรอินคาเนต แล้วก็ เครูบินี่ อืม ถมตัวนี้ เอ่อ อะไรนะ ผมลืมชื่อ <laughs> Ancient Cloak เนาะ Normal Thorn Scale โยนตัวไอ้กราฟกราฟสเปเซีย แล้ว Little Knight เขาก็จะกดเทคแต่ว่าอย่าลืมว่าตัวเองโดน Fog Blade อยู่ อืม แล้วก็นั่นแหละครับ กัสตี้เนาะ my boy เออเป็นการ์ดที่ในตอน ไอ ช่วงอีเวนต์ครบรอบของ Master Duel อะ เออรอบล่าสุดอะ ผมไปโชคดีเปิดได้ตัว ไออันนี้มาเนาะ เวอร์ชันรุ้งของมัน อืม อ่าแล้วก็ อันเนี้ยผม ผมยิง Fog Blade ตัวเองที่เพิ่งเซตเพราะว่าจะ เอาไว้ชุบ ไอ อันเนี้ยเนาะ Break Sword มันมันปั๊ม stat ให้ Arc Rebellion ได้ อืม ก็คือ Arc Rebellion กดเทคเนาะแล้วกด Fog Blade ในหลุมปุ๊บแล้วก็ เออมันจะสเปรย์ Break Sword มาก่อน แล้วมันก็จะนับไอ้ stat จาก Break Sword ด้วยแบบนั้นอืม ก็นั่นแหละครับ ตอนนี้ก็ lethal ไปเนาะ เกือบไม่รอดนะเนี่ยถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ตัว Triple Tactic เอ่อ Talent น่ะ ผมว่าผมแพ้ได้เลยนะไอ้ตาเนี่ยครับโอเคแล้วก็ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปตานี้ก็จะเป็นตาสุดท้าย อืมสำหรับคลิปเนี้ยเนาะ อีกฝั่งเป็นตัวอันเนี้ย อะไรนะ Fire King Snake Eye เนาะ บนมือผมมี Maxi แต่ถามว่า มันจะได้ resolve ไหมก็ก็ต้องมาดูกันพอเวทฟิลยิงปั๊บ เกลนิกส์ก็จะสเปรย์เนาะ ปาแม็กซี่ไป แล้วก็ นั่นแหละครับโดนคอบาย คือมันจะเป็นสภาพเนี่ย <laughs> ทั้งวันเลย ได้เริ่มหลัง อ่าแล้วก็แม็กซีไม่ resolve ด้วย ก็นั่นแหละครับ ทำให้ win rate ของ ของที่ผมโชว์ในตอนต้นคลิปอะมัน มันเป็นสภาพอย่างที่เห็นอะ เออ เป็นวันที่ดวง ไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะ แล้วก็เขาก็ใช้สองตัวนั้นขึ้นซอมแวมใช่ปะอืมใช้ตัวไอ้ อะไรนะเกลนิกซ์ร่างเก่าแล้วก็ร่างใหม่เนี่ยขึ้นเป็นซอมแวม ไอ้ตัวซอมแวมเนี่ยมันก็ช่วยส่งเสริมตัว Snake Eye Fire King อยู่นะ ก็คือถมการ์ดหา starter ได้เนาะหา Snake Eye Ash อะไรแบบนั้น แล้วก็ได้ตัว อันนี้ด้วย Information ว่าแบบฝั่งเราอะเล่น deck อะไรแบบนั้น เขาจะได้แบบ set board ถูกรับมือถูกอะไรแบบนั้นเนาะเออ แล้วก็ที่ถมไปก็คือ Snake Eye Ash หนึ่งเอ่อ Maxi สอง เอ่อคิรินหนึ่งเนาะเอ่อ High Avatar คิรินหนึ่งตัว แล้วก็ฝั่งผมเป็น อ่า Ancient Cloak แล้วก็ Wicked Growth โอฮิเมะแล้วก็ Foolish Burial อืม แล้วก็ Snake Eye Ash เนาะพอได้สเปรย์พอได้ Normal ปั๊บก็จะ search Populous ได้ Populous ก็ search ตัว Original Sinful Spoil แล้วก็ ขึ้นลิ้นคุยโบ ลิ้นคุยโบก็ เอ้ยไม่สิ ตัวเอ้ยนะ Populous ก็แปะตัว คิรินเนาะแล้วก็ให้ตัว Snake Eye Ash เอ่อส่งคิรินกับตัวมันโดดเฟรมเบิร์ดคิรินบนมือก็ Trigger Effect สเปรย์ตัวเอง แล้วก็ ยิงเฟรมเบิร์ดเฟรมเบิร์ดก็ชุบเนาะเอ่อชุบหนึ่งดาวสองตัวออกมาเป็น Sunlight Wolf แล้ว Sunlight Wolf ก็จะเก็บของให้เขาได้อีก ถ้าเกิดว่ามี Link Monster สเปรย์ช่องที่มันชี้อะเนาะ อืม ก็โดดเป็น Promethean Princess มา Sunlight Wolf ก็ trigger เก็บคิรินตัวนั้นขึ้นมือ แล้วทีนี้เนี่ย อ่า ตัว Promethean Princess เนาะชุบเฟรมเบิร์ดกลับมา แล้วก็ ใช้ สองตัวนั้น Sunlight Wolf กับเอ่อ Promethean ขึ้น Amber Well แล้วเขาก็สั่งไอ้ตัว <laughs> Ancient Cloak ของผมอะ เออจังเลยลงมาเนาะมาเซตไว้แผงหลัง เป็นการคัดไม่ให้เรา search การ์ด พี เค เนาะ <laughs> มันโคตรเร็วเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไร ผมก็เล่นตามปกติไปเนาะสเปรย์เทเวอร์ท็อป เมื่อเห็นบอร์ดว่าง แล้วก็ เขาก็ trigger Promethean Princess ทันที ยิงเทอร์ท็อปทิ้ง มันจะได้เอ่อไม่มีเป้าให้ทักคิทอมปอผมได้สเปรย์แบบนั้นเนาะ แล้วก็พอยิงทิ้งปั๊บเกลนิกซ์ chain สอง ไอตัว เฟรมเบิร์ด chain หนึ่งเนาะเกลนิกซ์ก็จะสเปรย์ตัวเองจากหลุม แล้วก็เฟรมเบิร์ดชุบโพนิกซ์กับ Snake Eye Ash chain หนึ่งเกลนิกซ์ chain สองโพนิก chain สาม Snake Eye Ash Snake Eye Ash ก็จะ search เป็น อันนั้นก่อนโพนิกซ์เนาะแล้วก็ โพนิกซ์หยิบสกายเบิร์น แล้วทีนี้ ตัวเกลนิกซ์ก็จะยิงตัวไอ้ พระพิฆเนศเนาะแล้วพระพิฆเนศก็เมื่อโดนยิงเนาะมันก็จะสเปรย์ตัวไฟคิงจากในหลุมได้เขาก็เอาคิรินตัวนี้มาเนาะอืมแต่ว่าเทคมันจะโดนป้ายนะ อืม แล้วก็ทีเนี้ยผมก็แปะตัวอาราเบสใส่ตัวอันนี้ใช่ปะเกลนิกซ์แล้วก็จะเด้งมันกลับขึ้นมืออ่าแล้วก็เขาก็กดตัวคิรินหวังว่าเอ่อเขาน่าจะแบบ หวังว่าจะยิงตัวไอ้เกลนิกซ์ตัวนี้เพื่อไม่ให้ผมเนี่ยได้ตัว ฮาเระหรือว่าฟูริออกมาแบบนั้นเนาะ อ่าแต่ว่าเขาก็ลืมไปบางอย่าง ว่า ไอ้ตัวอาราเบสอะ มัน protect ไอ้มอนที่สวมอะ ไม่ให้โดนทำลายได้ด้วย <laughs> เนาะนั่นทำให้ ที่เขา target ไอ้ตัวเออไม่ใช่ที่เขายิงไอ้ตัวเกลนิกซ์เมื่อกี้มันมันไม่เกิดผลนะเนาะ อืมมันโดน protect ไอ้ตัวคิรินก็จะไม่ได้สเปรย์แบบนั้นจากบนมือ อืม ลิ้นพันกันโทษ แล้วก็ไหลไปเลย ไหลไปยาวๆ เครูบินี่คอสตี้ นู่นนี่นั่น เซียชุบเครูบินี่เนาะ จากนั้นก็กดรัสตี้แล้วก็เจอเวลเลอร์แล้วผมก็ ปาคอบายที่ ถือเอาไว้ตั้งนานเออแบบนั้นเนาะ ขัดแม่งเลย <laughs> ครับ คือถ้าผมโดนขัดตรงเนี้ยโดนหยุดตรงเนี้ยผมไปต่อไม่ได้แล้วอะ เนาะก็เลยต้องแบบ โอเคปล่อยไม่ได้แบบนั้น อืมทีนี้ถมทอนสเกลสำเร็จเนาะแปะตัวเชดวิกเกนดีน แล้วก็ ตัวไอ้วิกเกตโกฟถมตัว Ancient Cloak ทอนสเกล trigger ชุบตัวเอง Ancient Cloak เอ่อกด Effect Search ตัว Silent Boost อืมแล้วทีเนี้ยผมก็กดเอฟเฟกของทอนสเกลเพื่อถมตัววิงเนาะแต่ว่าอันนี้เป็น play ที่ผมเล่นพลาดนิดนึงเออก็คือตัว Spirit Walk อ่ะมันสามารถโดดตัวมิคังโกะจากนอกเกมหรือว่าจากบนมือได้ก็จริงแต่ว่าณตอนนี้มันยังไม่มีเป้าเออพอมันไม่ไม่มีเป้าเนี่ยมันก็ banish ตัวเองไม่ได้เนาะแล้วมันก็จะทำให้ตัวไอ้เชดบิกันดีนตัวเนี่ยมันไม่สามารถ activate ได้แบบนั้นครับใน turn ที่มันเซตนะเนาะอ่านั่นทำให้อ่า play ที่ถูกของผมเนี่ยก็คือผมต้องโยนแม็กซีอ่า ก็ เป็น miss เอ่อเป็น misplay นิดหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้น ก็ Invoker ไปโดด Morning Star search Heroic Call เนาะ อืมแล้วก็ โดดอิโซเดแล้วก็ในเมื่อผมกดอาราเบสไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมก็หยิบฮาริจังกลับมาเนาะ อืมเพราะว่ามันมันคงสเปรย์ฮาริจังไม่ได้แล้วใน turn เนี่ยอ่าแล้วก็ส่งเป็นไฟแดสลงไปแทนเนาะ เพื่อโดดเรนาร์ดปกติผมจะส่งอาราเบสหรือว่า ไออย่างอื่นใช่ปะอ่าแต่รอบนี้ ต้องส่งไฟแดนซ์ อืม เพราะว่า เดี๋ยวนะอ่าก่อนอื่นก็คือเคลียร์ที่ให้ให้มีช่องให้กัสตี้มันชี้ก่อน ชี้มอนเอ็กซีดอะ แล้วก็ขึ้น Access เนาะ แล้วก็กด Heroic Call ขึ้น เอ้ยชบไอตัวทอนสเกลเนาะแล้วก็กด Fire Dance อืม ที่ผมส่ง Fire Dance ไปเนี่ยก็คือจะทำแบบเนี้ย ชุบฟูริแล้วก็ชุบตัวลินคุยโบเนาะเออเพราะว่าผมจะไป เอ่อถ้าปิดเป็น Arch Rebellion เออแล้วถ้าเกิดว่าลินคุยโบมันยังอยู่อยู่ในหลุมอ่ะเออมันจะขัดไอตัว finisher อย่าง Arch Rebellion ได้เนาะก็คือ sac สักตัวหนึ่ง เอ่อแบบนั้นหลังจากที่ Arch Rebellion มันกดเทค อืมแล้วมันก็จะแบบ เอ่อขัดผมตอน Arch Rebellion สั่งตีแบบนั้นเนาะ ก็เลยชุบมันมาก่อน เอ่อพอตัว Fire Dance มันชุบมาแล้วปั๊บมันจะไปตัวเทคของ Link Kuriboh ด้วย แล้วกัสตี้ก็จะยิงตัวอันนี้เนาะ Break Sword อืมแล้วก็กด Wing เพื่อ ชุบมา แล้วก็ Rider Knight เนาะ แล้วก็ Arch Rebellion อืมก็นั่นแหละครับถ้าลินคุยโบยังอยู่ในหลุมผมก็อาจจะ ปิดไม่ได้แบบนั้นเนาะ แต่ว่านั่นแหละ ตอนนี้ก็ชนะแหละ แบบนั้น อืม แล้วก็สั่งตี อืมเป็นตาที่สนุกดี